The mud bath in the rainy season นะ and for today with the dirt bath ขนมปัง มื้อเช้า ทำไมเราเดินมาแป๊บเดียวเราเหมือนเหนื่อยจัง <laughs> น้องหวานวันนี้น้องหวานโอ้โหเล่นดิน เล่นอะไรเนี่ยทาไว้สวยจังเลย เหมือนน้องหวานทาแป้งทาโลชั่นนะครับ <coughs> ขออนุญาตไอแป๊บหนึ่งนะสุมาเลยครับ <laughs> วันนี้สีขาวโพลนเลยนี่ สีขาวโพลนทาโลชั่นไว้ นะยาพาราต้องเข้าใบตองแล้วปวดหัวทุกวันนะครับ จะเป็นคอนเซปต์แบบปวดหายปวดหายนะครับ <laughs> สำหรับคุณแม่ใบตอง สำหรับคุณแม่ใบตอง น้องแสนหวานนะครับ น้องแสนหวาน น้องหวานวันนี้จะมายืนนี่ อยู่ในมุมนี้ทุกทีเธอจะยืนอยู่อีกมุมหนึ่งนะเป็นก้อนหินอีกมุมหนึ่ง นี่น้องแสนหวานอายุสี่ปีนะครับ โดยอาการแผลหลุมลึกที่กระจกตานะครับรวมถึงการติดเชื้อ ของตาทั้งสองข้างนะครับภายหลังการรักษาเพราะว่าสูญเสียการมองเห็นนะครับนี่ อันนี้คือประวัติคร่าวๆของน้องแสนหวานนะครับก็จะเป็น information ที่ จะอยู่ตรงด้านหน้า นะครับนี่ตรงคอกเลี้ยงของน้องแสนหวานเลยนะครับ นี่น้องแสนหวานสุดสวยนะครับ น้องหวานน้องหวาน วันนี้น้องหวานทาแป้งนะครับ ทาแป้งไว้ขาวโพลนเลย แล้วก็ดูฝั่งนู้นนี่มี รอยของการไปนอนคลุกดินคลุกทรายนะครับเล่นดินเล่นทราย <laughs> นะเล่นดินเล่นทรายอยู่ด้านนู้นนะครับ มีรอยของน้องเขาอยู่นะมีรอยของน้องเขาอยู่ พี่เดียวพี่เดียวสุดหล่อลงมาหรือยังครับสุดหล่อ ยังอยู่ด้านบนอยู่นะอ่าโอเค อีกสักแป๊บหนึ่ง อันนี้พี่พระแคนะครับพี่ทีมงานเนี่ยพี่เดียวนำอาหารมาให้กับน้องหวานนะครับนำหญ้ามาให้กับน้องหวานนะครับ อ่ากลายเป็นหญ้าหวานนะครับ <laughs> รวมกันเป็นหญ้าหวาน น้องแสนหวานนะครับหวานหวานน่ารักนะครับหวานหวานน่ารัก วันนี้ทาโลชั่นไว้เยอะอู้โหตกใจหมด อยู่ดีๆกระโจนมา อู้โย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  อยู่ดีๆกระโจนมานะครับนี่น้องหวาน <laughs> ตกใจเสียงลงหญ้าหรือเปล่านะครับ โว้ น้องแสนหวานนะครับน้องหวานนี่ ปกติเธอจะอยู่ตรงนี้นะก้อนหินของเธอก้อนดินของเธออยู่ด้านนี้ อันนี้นี่นี่ <coughs> แสนหวานขาแดนนะครับน้องหวานขาแดนนะครับ นี่ พอเมื่อครู่นี้มีเสียงลงหญ้าตุ่มๆต่ำๆตรงนี้นะ <laughs> อารมณ์ดีนะครับอารมณ์ดี นะอารมณ์ดี So for today I planning to come to visit at แสนหวาน นะ and also baby elephants นะ Baran and his mom and also uh, the handsome นะ the handsome boy นะพลายศักดิ์สุรินทร์ or มุทุราชานะ เมื่อสักครู่นี้เพราะพี่ควานพี่ควานพี่เอกอยู่ตรงนี้แหละนะแล้วมีพี่ควานพระแคมาอยู่ด้วยนะครับเมื่อสักครู่น่าจะได้ยินเสียงนะ น้องเขาจับสัมผัสได้เร็วมากนะครับ นะ มองไม่เห็นแล้วเวลาเดินไม่ซนเหรอคะนะครับอันนี้ก็ พี่ควานก็จะคอยเดินนำนะครับเดินนำแล้วก็ เราจะมัดเชือกไว้นะครับต้องต้องเดินต้องคอยไกด์นะครับไกด์เธออยู่ด้านหน้า <laughs> ไกด์เธออยู่ด้านหน้านะครับนะให้เธอเดินตามนะครับน้องหวาน ซึ่งเขาก็จะติดกับพี่เอกแล้วก็พี่พระแคนะครับอย่างมากเลยนะครับ นะแต่ เพราะว่าเขาตาเขาไม่ค่อยดีเนาะนะในส่วนของการระแวดระวังเนี่ยเขาก็จะ มีเป็นพิเศษนะครับมีมากเป็นพิเศษนะครับนี่ มีมากเป็นพิเศษ ตัวหินก็เยอะมากเป็นพิเศษเหมือนกันวันนี้สวัสดีนะครับคุณหัตถยาบอกสวัสดีกำนันสวัสดีนะครับนี่ อืมต้องพาน้องแสนหวานไปอาบน้ำนะครับ อ่า ตอนนี้นี่อาจจะ คุมไว้อย่างนี้ก่อนนะแมลงยังแมลงมากัดยังไม่ได้ดี <laughs> มากัดยังไม่ได้ดีนะครับ คลุมไว้ต้องคลุมไว้ นะโยกเป็นจังหวะเดิมนะครับ เหมือน ก้าวหน้าหนึ่งหลังสอง <laughs> เต้นรำเต้นรำแบบหน้าหนึ่งหลังสองนะครับ ตัวเองเต้นรำได้เลยเนี่ยน้องหวาน ชอบดนตรีหรือเปล่า ชอบเพลงช้างไหม ชอบเพลงช้างไหม น้องแสนหวานแสนหวาน <laughs> ดูฟันเธอนะครับ ฟันสวยน่ารัก ฟันสวยน่ารักนะครับ นี่ น้องหวาน น้องหวาน ตัวสูงนะกว่าคุณน้องใบบุญอีกนะครับนะยิ่งกว่าน้องใบบุญอีก ลูบแป้งหาเลขเด็ดให้นะครับ พี่เอกครับ ตอนที่อาบน้ำอยู่เคยลูบๆไปแล้วมีเลขขึ้นไหม <laughs> แบบว่าเคยแบบว่าอาบน้ำไปพอลูบๆไปปุ๊บเอ๊ะมีตัวเลขขึ้นไหม
ตัวเลข
เนี่ย แบบน้องน้องเขาชุบแป้งทาแป้งไว้ขาวโพลนเลยเนี่ย <laughs>
มีครับมีครับบางครั้งมีครับ
บางครั้งมีนะพี่เอกบอกบางครั้งมีนะ
เมื่อวานเห็นสามสองครับ
ไอ้ยา <laughs> แซวนะครับแซวพี่เอก <laughs> แล้วเดี๋ยวของพี่พาไปอาบน้ำตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวตอนเย็นอีกรอบครับ
เดี๋ยวตอนเย็น
อาบแล้วนะครับนี่
อันนี้คืออาบไปแล้วใช่ไหม
อาบมาแล้วแล้วก็เล่นแล้ว
อ่า อันนี้คืออาบไปแล้วนะครับ ขอโทษทีนะครับเนี่ยขอโทษที อันนี้คือการอาบไปแล้ว <laughs> หรือใช่ไหมเพราะมาหลุมตรงนู้นมีเล่นทรายเลยอ่ะ ส่วนใหญ่ถ้าพออาบอาบน้ำปุ๊บจะมาเล่นทรายเล่นดินตรงนี้ทันที จะมาเล่นทรายเล่นดิน เล่นดินดินเล่นทรายนะครับ ดินทรายดินทราย พี่เอกบอกว่ามีนะครับ พี่เอกบอกว่ามีนะแล้วเมื่อกี้เราแอบได้ยินแล้วด้วย <laughs> นั่นน่ะน้องม้วนงวงอะไรแบบนี้ เล่นอะไรแบบนี้เนี่ยม้วนงวงเท่ๆเลยนะเนี่ย <laughs> จริงๆอาบไปแล้วนะเนี่ยโอ้ผมก็ลืมไปเลยนะทำการบ้านเลยเนี่ยอาบไปแล้วไม่อาบได้ยังไงนะ อาบแล้วเปื้อนแล้วนะครับ ครบเซตเดี๋ยวเราอาบใหม่ นี่การเล่นงวงของน้องเขา <laughs> วันนี้หนูโคเป็นข้างแว่นนะครับ <laughs> ข้างแว่น ข้างแว่นนี่คืออะไรเอ่ย ใบหูหรือเปล่าครับ <laughs> ข้างแว่น วันนี้หนูโคเป็นข้างแว่นนะครับ นี่นะเป็นข้างแว่นนะเดี๋ยวต้องรอให้น้องเขาเดินหันหันตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวจะแอบหย่องหย่องถูๆนะ เพื่อเพื่อแบ่งปันกันนะครับ เอฟ ซี นะเพื่อแบ่งปันกับกับ เอฟ ซี นะครับ So she's already Bathing in the morning uh, the mahout already give a shower to her, but yeah, definitely by the natural นะ for sure after bed they gonna cover with the dirt bath or the like uh, the mud bath in the rainy season นะ And for today with the dirt bath นะ is cover already cover, and it's make me misunderstood that like uh, she didn't give a like a take a bath yet. <laughs> So sorry นะ And it's good for her because of like, did you see over here, uh, this is her poop and it's have the small uh the fly นะ and the insect is always make it annoying with an elephant and make it to me too. ก็มันจะมีแมลงเล็กๆนะครับ มีแมลงเล็กๆนะ ที่ก่อกวนสร้างความรำคาญนะครับ น้องหวานเดี๋ยวเขามาหาใหม่นะน้องหวานนะ เรามาหาคุณแม่คุณลูกตรงนี้ก่อนอันนั้นนั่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 นพอได้กลิ่นของพี่เอกนะครับ แสนหวานเต้นไม่หยุดเลยนี่พอพี่เอกเดินมาตรงนี้ พอได้กลิ่นปุ๊บหันไปทันทีเลยนะครับ เธอเดินหันไปทันทีเลย ประสาทสัมผัสไวมาก ประสาทสัมผัสไวมาก ถ้าเป็นหญ้าบาน่ากับหญ้าขนนี่ แสนหวานชอบกินอะไรมากกว่ากันพี่
หญ้าขนใส่บานไม่กินครับ
หญ้าขนแสนหวานไม่กินหรอ
กินครับกินแต่แพงโกล่าแล้วก็เนเปียปานา
อ๋อ แต่แต่ถ้าอันนี้ก็ยังกินอยู่เนาะ
อันนี้กินครับอันนี้แพงโกล่า
แพงโกล่ากินเนาะแต่ถ้าเป็นหญ้าขนไม่กินนะ เพราะมันเห็นมีเยอะนะครับ นี่นี่มายืนให้กำลังใจพี่ควาน <laughs> นะจำเสียงจำกลิ่นได้นะครับจำเสียงจำกลิ่นได้
อะไร ไปทำไม
มายืนให้กำลังใจอ่ะลุ้นว่า เอ๊ะเมื่อไหร่จะเอามาให้สักทีหรือเปล่านะ <laughs> แล้วก็เดิน
เย็นกำลังตัดให้
แล้วก็เดินกลับมา ใจเย็นนะคะ น้องหวาน แสนหวานตัวโตขึ้นมากเลยครับนะ ให้ส้มจุกนะ <laughs> ส้มจุกชวนแสนหวานคุกทรายแน่นอนเลย เมื่อกี้เราก็เดินชนไปนิดนึงนะ นี่วันนี้มีครบทุกมุมเลยนะหันหน้าไปทางนี้ยืนด้านข้าง มาฝั่งนี้ด้วยนี่ นะน้องหวานชอบกล้วยอ้อยฟักทองนะครับ นะถ้าเป็นในกลุ่มอาหารเสริมนี่ชอบกันทุกเชือกนะชอบกันทุกเชือกทุกตัวเลยนะครับสำหรับน้องช้างนะ ของผมที่ถามเรื่องหญ้านี่คือจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องหญ้าเพราะว่าจะมีบางเชือกที่เขาแบบทางเหนือเขาเรียกหญ้าตดหมูตดหมาอย่างนี้เนาะ ที่มันจะเป็นเถาๆอะครับแล้วก็จะค่อนข้างจะมีกลิ่นฉุนๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่สามารถกินได้ก็มากินกับลาบกินกับอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะครับคนก็กินได้เพราะผมเห็น ช้างบางเชือกเนี่ยเขาเขาชอบกิน นะครับช้างบางเชือกนี่เขาชอบกินถ้าเวลาไป อยู่ตามป่าอยู่อะไรเงี้ยครับเขาจะชอบกิน นะเดี๋ยวมาหานะครับเดี๋ยวมาหานะครับเดี๋ยวให้พี่เอกเตรียมอาหารตรงนู้นไป